หินก็จะสามอย่าง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเบิ่งตลาดหินที่ใหญ่ที่สุด แถวเยาวราชพี่น้อง มากับสาวพิมพ์พี่น้อง แล้วพี่น้องนี่คือหิน นี่จะเป็นหินมงคลพี่น้อง
อะไรนะ
ร้านนี้มีแต่หินสวยๆนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหินตาแมวพี่น้อง
เนี่ยเขาใช้ทำอะไร
นวด
หินหยกสำหรับนวด
อันนี้หินหยกพี่น้องสำหรับนวด
<laughs> เขานวด ก็นวดนั่นนะ
ของเก่าจากประเทศจีนพี่น้อง
เดี๋ยวเราซื้อหน่อยไหม นั่นนะ แพง เป็นทองเหลือง
กรงนก ร้านเฮียแกจะมีทุกอย่างนะครับผม มีทุกอย่างที่คุณต้องการ
แพง คือเป็นกิโล
ซึ่งหินแต่ละอย่างเราบ่ฮู้พี่น้อง แต่ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเพื่อสนใจเนาะ
มีความหมายสำหรับตัวเอง
แต่พี่น้อง คนใดฮู้ก็แม่มมาบอกให้เด้อพี่น้อง ย่างกายมาแล้วเห็นมันงามก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ย่างผ่านนี่ ทุกอย่างจะเป็นหินเบิดเด้อพี่น้อง แม้แต่แฮตก็แม่น บ่แม่นถูกได้อพี่น้องแพง เดี๋ยวพี่น้องย่างมาเบิ่ง
มีลายเดียวเหรอ
ช่วงนี้ปีใหม่คนสิมาซื้อหินหลายเด้อพี่น้อง หินมงคล หินหยัง
ก็เอาลายเนี้ย
หิน ใครสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้อง สนใจสิ่งใดก็บอกได้เด้อพี่น้อง ราคาบ่แพงเด้อพี่น้อง ขายเป็นกำ ถ้ารู้จักชื่อก็บอกได้เด้อพี่น้อง ตลาดหินอยู่ที่เยาวราชเด้อพี่น้อง เข้ามาทางซอยคาเท่พี่น้องซอยวัดกัน เยาวราชนะพี่น้อง เข้ามาตรงตึกเหล็กนะข้างตึกเหล็กก็จะเป็นตลาดหินพี่น้อง ปีเสียก็มีเลยพี่น้องนะ อันนี้คือปีเสีย พี่น้อง มีแต่หินนำโชคเด้อพี่น้องท่าน อันนี้
ลายสุดเหรอ
คืออะไรนะ
กังหัน
กังหันพี่น้องเสริมบารมี ใส่แล้วสวยเหมือนคนขาย
อันนี้หยก
<laughs>
อันนี้ปีเสียเนาะ ปีเสีย ปีเสียก็จะมีหลายสี
มี7 สี7 วัน
มี7สี
ปีเสียมีหลายสีพี่น้อง7 วัน จันทร์ถึงอาทิตย์ นะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต่อนะครับ ต่อเงินต่อทอง นะพี่น้อง มาล่วงแล้วอันหนึ่ง
เอาเนี่ยให้มาที เดี๋ยว เอาสามสีนี่นะ
เออเอาเดี๋ยวเอาเต่ามาให้ทีอย่างละสองคู่
เต่าก็มีแล้วพี่น้อง ชาเขียว ส่วนมากก็เห็นตลอดไฟ อ๋อ
ธุระหานอ
นี่คือ
ว่ามันนี่ กี่บาท
เอาสีอะไรคะสีแดงหรือสี
เต่าด้วยพี่น้อง
เอา
สี
เอาอย่างละสองคู่
มีพลอยสีกับพลอย
มีหลายอย่างพี่น้อง แหวนพญานาคก็มีนะพี่น้อง
ปีเสีย
อันนี้ปีเสีย นี่ อันนี้จะเป็นปีเสียพี่น้อง เดี๋ยวให้สาวพิมพ์ใส่ให้เบิ่ง
เม็ดดำก็มี เขาหันหัวเขาเรือออก
ปีเสียพี่น้อง นี่พี่น้อง ปีเสียสีงามเนาะปีเสีย
นกยูงก็มีนกยูง
แหวนนกยูงก็มีได้พี่น้อง แหวนนกยูง
แกสีเงินเท่าไหร่อะเป็นดอลลาร์
อันนี้คือแคนโดล่าพี่น้อง
เราพิมพ์เครื่องเล็บเพราะว่าปลูกผัก แล้วเล็บดำ
อันนี้แคนโดล่าสีดำ สีดำนั่นนี่นะ
อืม อ่า
อันนี้แคนโดล่าสีฟ้าพี่น้อง มีขายปีกและขายส่ง ถ้าปีก
ปีก
150นะพี่น้อง
แต่ถ้าไป
ถ้าส่งนี่6เส้นขึ้นไป
ได้ ได้เส้นละ60
ได้เส้นละ60พี่น้อง สั่งสาวพิมพ์ได้เด้อจะพิมพ์สีส่งให้พี่น้อง
สวย
สีนี้ก็สวยเลยพี่น้องแคนโนล่านี่สีทับทิม สั่งได้เด้อครับผม เดี๋ยวจะพิมพ์จัดส่งให้พี่น้อง
คิดราคาส่ง
คิดราคาส่งนะสิ มีหลายสีพี่น้องแคนโดล่า นะครับ มีแต่ร้านหิน ทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าไผบ่ว่างสะดวกมากอะ ฝากสาวพิมพ์ได้พี่น้อง
สั่งพิมพ์ได้เนาะค่ะ <laughs> สั่งพิมพ์ได้เด้อพี่น้อง
<laughs> สั่งพิมพ์ได้ครับผมแล้วสาวพิมพ์สิจัดส่งให้พี่น้อง
หินงามงาม
มีแต่หินงาม ทางนี้ก็มีพี่น้องโอ้ ขายหินทั้งหมดเลย เราก็จะได้ครบจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
คลิปหน้าพอกันใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ใกล้ปีใหม่แล้วมาซื้อหินนำโชค
หินนำโชคพี่น้องใกล้ปีใหม่แล้วก็ ต้องมีหินนำโชคและทุกคนต้องมีพี่น้อง เครื่องรางเครื่องราง